สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแบบในช่วงบ่ายของมือวันที่24เดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจาก พ่อ FC สระบุรีค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางเพื่อนบ้านมือแรกนี่นะคะ มื้อนี้คุณพ่อแล้วก็ว่ามั่นใจ 99.99% ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับแนวทางเพื่อนบ้านนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอา มื้อนี้คุณพ่อเราบ่ได้ให้สัมภาษณ์นะคะเราให้แนวทางมานะคะพี่น้องตอนแรกแอดว่าสิ บ่ได้เอามาลงคลิปเนาะพี่น้องว่าสิส่งเข้าไปในกลุ่มบัดนี้ ก็เลยว่าอ๋อไอ้พ่อแม่พี่น้องทาง YouTube เฮาพร้อมกันหน้าว่าซั่นพี่น้องแอดก็เลยนำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังในคลิปนี้นะคะพี่น้องคะ แนวทางมื้อนี้นะคะของพ่อ FC สระบุรีนะคะเพื่อนบ้านมื้อแลงเด้อพี่น้องเด้อมั่นใจ เว้าอีกรอบนึงมั่นใจ 99.99% นะคะพ่อแม่พี่น้องคะมั่นใจ 99.99% นะคะพี่น้องคะแล้วก็ แนวทางของเพิ่นนี่ ของพ่อ FC สระบุรีเนี่ยพันมาตรงกันกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะที่กำลังดังๆเลยนะคะพี่น้องคะมาตรงกันกับ แนวทาง ของ พระอาจารย์ต้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมาหาคือกันพี่น้องคะแต่ว่า คือกันเป็นบางตัวบางตัวก็บ่คือกันนะคะพี่น้องคะแต่ว่าของพ่อ FC สระบุรีนี่เพิ่นมี3ตัวพร้อมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอางวดนี้นะคะเพื่อนบ้านมือแรงนะคะพี่น้องคะเพื่อนบ้านมือแรง อันพ่อ FC สระบุรีเล่าเด่น9กับ0นะคะพี่น้องคะเด่น9กับ0บัดนี้แนวทาง2ตัวนี้มี3คู่หนึ่งนี่พี่น้อง3ตัวประมาณ2ตัวมี3คู่มี95 05 65นะคะมี ที่จริงแล้วนาสิมี2คู่พี่น้องแล้วนาสิมี2คู่แต่ว่า9กับ6ตัวเดียวกันแล้วก็เลยเพิ่มอีกคู่นึงนะคะพี่น้องคะ มี95 05 65 2ตัวพี่น้อง2ตัวมี95 05 65บัดนี้เรามี3ตัวพร้อม3ตัวนี่4คู่4หางนะคะ เราก็มั่นใจ2ตัวกับ3ตัวนี้งวดนี้ เรากำชับเบิ่งแล้วด้วย 99.99% ว่าซั่นความมั่นใจของเราเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮากลับมาเบิ่งนะคะว่าสิจังใดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้3ตัวนี้4คู่ค่ะก็มี005 005นะคะ305 905 แล้วก็605นะคะพี่น้องคะ3ตัวนี้มี4คู่4หางนะคะพ่อแม่พี่น้องมี4คู่4หางสำหรับ3ตัวแต่ว่า2ตัวมี3คู่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้นะคะพี่น้องเตรียม <laughs> ปากกากับ กระดาษไว้เขียนนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ แคปหน้าจอว่าเป็นนะคะไอ้พ่อแม่พี่น้องได้แคปหน้าจอเนาะ เอาบัดนี้ก็เตรียมตัวได้พี่น้องเด้อเตรียมตัวนะคะ เอาพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พ่อ FC สระบุรีค่ะเพื่อนบ้านมือแรงนะคะเด่น9กับ0ค่ะเด่น9กับ0นะคะแนวทางมี95 05 65 3ตัวก็เป็น005 305 905 605นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเพื่อนบ้าน มือแรงนะคะของพ่อ FC สระบุรีพี่น้องอุ้ยอากาศ จะบอก อากาศอันเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง อย่าเว้าดังเพิ่นอันอากาศสิได้ยินอยากให้อากาศซ้ำนี่ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะจังค่อยบ่ลำบาก ยามเช้านะพี่น้องยามเช้ากับยามมื้อแลงอาบน้ำนี่นะพี่น้อง เนาะ เห็นใจคนบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยนะ <laughs> ให้อากาศซ้ำนี่นะพอดีพี่น้องค่ะให้อากาศซ้ำยามของเว้นนี่พอดีถ้าสิ มะนาวคักโพดก็สิอาบน้ำบ่ได้เนาะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องคะอากาศไข้อยู่ดิตอนเว้นมื้อนี้ สิฮ้อนก็อดเอาดอกบ่มักอันเบิ่งแล้วนี่บ่มักหนาวปานใดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสังเกตเบิ่ง แอดขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ไประยะไกลๆเนี่ยยามหน้าหนาวขนาดใส่ส่งขายาว3ผืนก็ยังรู้สึกว่ามันหนาวอยู่ดิพี่น้องบ่ธรรมดาคือกันนะคะมื้อนี้ออกไปทางนอกขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะ ออกไปช่วง6โมง ตี 5ออกไป6โมงเลยพี่น้องแอดใส่เสื้อเนี่ยใส่เสื้อแขนยาว2ผืนแล้วก็ใส่เสื้อแขนสั้นทั้งในนี่5ผืนรวมเป็น7ผืนเสื้อนี่ค่ะพี่น้องเสื้อนี่แล้วก็ใส่ทรงอีกใส่ทรงขายาวนี่3ผืนแล้วก็ใส่ถุงเท้า4คู่รู้สึกหนาวคือเก่าแม่พี่น้องขี่รถมอเตอร์ไซค์มันก็ล่มเนาะพี่น้องเนาะหั่นละพี่น้องให้อากาศซ้ำนี่เด้อพอดีบ่ต้องหนาวอีกดอกมัน จังไดล่ะ มันรู้สึกบ่แข็งแรงจังใดก็บ่รู้นะคะยามหน้าหนาวนี่สิเป็นรู้สึก เจ็บข้อต่อเจ็บอีหยังประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอ้าเว้าเรื่องข้างนอกไปสารพัดแล้วพี่น้องเว้า มื้อนี้นะคะ FC แนวทางของพ่อ FC สระบุรีเพิ่นก็มีส่ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพิ่นเด่นให้9กับ0งวดนี้เพิ่นมั่นใจ 99.99% นะคะพ่อแม่พี่น้องคะก็บ่รู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อขัดกะผ่านชอบก็จังค่อยจัดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะอ่านเบิ่งแล้วรวยก็นำมาเว้าสู่ฟังเป็นแนวทางคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็อยากให้ FC เฮามีโชคนั่นล่ะพี่น้องที่ ตามแนวทางทุกท่านนี่ก็เพราะว่าอยากให้ FC เฮามีโชคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ พิจารณาไปนำกันค่ะ เอาก็มีประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับบ่ายนี้แนวทางของพ่อ FC สระบุรีแนวทางเพื่อนบ้านนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมัน ลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องคะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าอย่างไรนะคะอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกแอดใต้คลิปวิดีโอนี้พร้อมนะคะพี่น้องคะทุกคอมเมนต์ของพ่อแม่พี่น้องแอดได้อ่านเบิดทุกคอมเมนต์นะคะแต่ว่าอาจสิตอบช้าไปนิดนึงนะคะกะ ขอโทษขออภัยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เดี๋ยวอันบัดนี้ก็สิมี ข่าว เว้าสู่ฟังอีกนะคะพี่น้องคะคือคุณตาท่องสุข FC หลายท่านหลายคนนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะ คุณตาท่องสุขตอนนี้เราบ่ทันได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้คุณตาเราบ่ทันได้เฮ็ดนะคะเนื่องจากว่าคุณตาเราก็บ่ค่อยสำบายเนาะปีนี้คุณตาเราก็อายุ84แล้วพี่น้อง84แล้วเราก็วินหัว เราก็บ่ทันได้เฮ็ดคุณตาว่า ถ้าเฮ็ดแล้วได้ความว่าจังไดสิโทรมาบอกเบิ่งแล้วรวยเพราะว่าอันนี้สดๆร้อนๆที่แอดโทรไปมื้อเช้านี้นะคะโทรไปหาคุณตามื้อเช้านี้คุณตาว่าบ่ทันได้เฮ็ดดอกว่าซั่น เดี๋ยวแล้วตาสิโทรมาบอกว่าซั่นพ่อสิโทรมาบอกดอกว่าซั่นว่าพี่น้องคะเอาก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ถามเข้ามานะคะเกี่ยวกับแนวทางของคุณตาทองสุขนะคะคือตอนนี้บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้ได้นะคะเพราะว่าคุณตาเราบ่สำบายเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีข่าวคืบหน้าจังใดนะคะได้แนวทางแล้วแอดก็สิฟ้าวนำมาลงให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนได้รับชมพร้อมๆกันเนาะค่ะ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพ่อ FC สระบุรีค่ะเพื่อนบ้านมื้อแลงนี่นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ